วายฟรีนลูกมันเหมาะกับหนู เบกกี้เลือกเก่ง ฟรีนเข้าหน้ามากสวยมาก สวยสวยเลยสวยสวย เบกกี้เอาไหนอีกไหมคะคนดี
อันอันนี้ไหมอุ้ยผมพังไหม
อุ้ยผมบังไหมเออ แบบอยากแบบผ้าพันหรืออะไรอย่างงี้ไหมติดกิฟต์อ่า
อันนี้ ติดกิฟไหม ติดกิฟติดกิฟติดกิฟ
อ่าโอเค ติดกิฟต์ติดโบหน่อย อ่า เดี๋ยวพี่ฟรีน อันนี้คือพี่ฟรีนเลือกให้น้องเบคใช่ป่ะลูก อ๋อ คนนี้ก็โบเยอะแล้วเหมือนกัน โอเคอ้ายน่ารัก เฮ้ย น่ารักเฮ้ยเราฉันจะยืนตรงไหนดี โอเค เออ เอาจริงๆ สมแล้วที่เป็นแบบสาวแฟชั่นทั้งคู่
เออ
ติดมาแล้วมันน่ารักอ่ะ อันนี้ดี อันนี้ดียอมเลย แต่เพราะฉะนั้น คู่นี้คือไม่ใช่คู่ที่แบบว่าแกล้งกันแล้ว เป็นคู่แบบว่าช่วยกันมากกว่า เอาล่ะเด็กๆ ถึงเวลาแล้วที่หนูจะต้องมาเริ่มทำ challenge เราจะมาเริ่มกันที่เฟรนเอ่อฟรีนเบกกี้การละคร
ครับ โอเค
เอาล่ะ celebration นะ
ตีสวัสดิ์นะคนดื้อ
เออ เออ เดี๋ยวเราจะมีให้หนูงึมงำไปเรื่อยๆ แต่พูดผ่านไมค์ไปด้วยนะลูกนะ โอเคนะ พี่ฟรีนพร้อมนะ
โอเคค่ะ
พี่เชื่อในตัวฟรีน I believe in you เบกกี้ลูก กินหมูเลยนะ
คือเบกกี้ต้องพูดประโยคแรกเลยพี่ฟินพูดประโยคสอง
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพูดประโยค
อ่ะ เดี๋ยวจะต้องมีแบบมี
ขอบคุณครับ
prop ให้ถือด้วยนิดหนึ่ง
อ่า
โอเค เหมือนทำเป็นคุยโทรศัพท์กันนิดหนึ่ง
โอเค
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว บทมาค่ะ
เริ่มเลยปะ
จะให้น้อง
เออ
lip sync มาให้บทมาเปล่า เอาบทมาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอรอทีมงานกรอเทปแป๊บหนึ่งนะลูกนะ กอเทปอุ๊ยจับได้อีกแล้วเขาจับได้อีกแล้วแก แป๊บหนึ่งนะลูกนะ มา
ราตรีสวัสดิ์นะ คนดื้อ
อ้าวพูดไม่ทัน
อะฮะ รีบนอนซะนะ
นอนซะนะ
อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น
กับหมอนใบนั้น
ที่เธอใช้นอนฝันยามหนุน
ที่เธอใช้ยามฝันนอนหนุน
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ที่เธอใช้นอนฝัน
ที่เธอใช้เนาะทำไมพูดแบบนั้นล่ะที่เธอใช้นอนฝันยามหนุน
ยามหนุน นอนฝัน ยามหนุน อ่า
นอนฝันยำหนุน
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นนะ ขออีกรอบนึงเป็น lip sync นะลูกนะ
โอเคโอเค
โอเค
โอเค พี่เราจะให้หนูแก้ตัวอีกรอบ
โอเค
โอเครอบนี้รอบนี้จะทัน
หนึ่ง โอเค โอเค นี่ชอบมากที่ทีมงานบอกว่าจะให้ lip sync
ราตรีสวัสดิ์นะ คนดื้อ อะฮะ รีบนอนซะนะ อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น ที่เธอใช้นอนฝันยามหนุน
ฉันชอบมาก มั่วอยู่ดี ชอบมากอยู่ดีเบกกี้เปลี่ยนบท เออ โอเคนะ ทุกอย่างโอเคนะ โอเคครับ คืนไมค์ให้น้องไหมลูก เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องเขาขโมยบทเราปะ
ใช่ แต่ไม่เป็นไรเผื่อน้องอยากเล่น
จะเผื่อน้องอยากเล่นจริงๆน้องอาจจะอยากพลิกบทบาทเป็นของตัวเอง
หนู ใช่หนูก็อยากเล่นเหมือนกันราตรีสวัสดิ์นะคนดื้อ
เออ ตกลงหมอนใบนั้นที่อะไร
ใช้ยามหนุนนอนฝัน
เออ นอนฝันยามหนุน
นอนฝันยำหนุน
ยามหนุนเออ เบกกี้ได้ไหมลูก นอนฝันยามหนุน หนูเข้าใจไหม
นอนฝันยำหนุน
อืม หนูเข้าใจไหมลูก
แปลว่านอนปะคะ
แปลว่านอนแล้วก็
นอนหลับสบาย
นอน
นอนฝันฝัน
นอนฝัน yeah นอนฝัน
นอนฝัน
หนุนหนุนแปลว่าเอาหัว
yeah หนุนแปลว่า
เอา
ถึงถึง
เออ
หนุนหนุนหมอน
หมอน
put your head on the pillow เออ yeah
เออ
โอ้
โว้ <laughs> และนี่คือ challenge แรกของน้อง ต่อไปจะเป็น dance challenge ซึ่งพี่ดาวอ๋อ
โอ้
ไม่ได้เล่น TikTok ไม่ได้เล่นเลย
เอาจริง
คือคือรู้
เออไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้เล่น เออ
มันไม่เหมือนกันน่ะหน้าหน้าฟีดอาจจะไม่เหมือนกัน
เออ เออ สอนพี่เขาได้ไหมลูก หนูสอนได้ไหมว่าว่าว่ามันต้องยังไงนะ
เออเป็นยังไง
มันต้องยังไงนะ
น้องเขาทำยังไงตึ๊ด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 
อ่า เออ เออ
อืม
เออ
ยังไงต่อ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออีกทีมา
แค่เนี้ย
ขออีกทีได้ไหมหนึ่ง
แล้วเขาเขายิงปืนตอนไหนเหรอ
เขายิงปืนตอนไหนเออ มันจะมีโป่งโป่งนิดนึงเนาะ
เออ ฮะ
ไม่เล่น TikTok เลยเบกกี้อ่ะ ไม่เล่นหรอก ดูไม่ออกอืมเออไม่เล่นเลยไม่มีไม่มี
ไม่เล่นเลยไม่ไม่ไม่มีสิ่งนี้ในฟีดไม่มีไม่มี
โอเค ขออีกหนึ่งรอบหนึ่งสองสามเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
น่ารัก เฮ้ยเราเรียนรู้เร็วนะ
แม้ทำได้
เออเรียนเรียนรู้เร็ว
เราเรียนรู้เร็ว เรามันปัง
ใช่ แต่ถ้าถ้าล็อกถ้าเป๊ะกว่านี้หนูอาจจะไม่ได้แล้วเหมือนกัน
คือเรายืนสวยเราก็ทำได้แล้วเออ
ถู ก
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสอง challenge นี้หน่อยแล้ว
เหมือนมอน